ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบูรณ์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี มีการพัฒนาบุคลากร และมีการจัดตั้งคณะทำงานในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 4 ปี คือปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2567 และมีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และแบบรายงานการลงทะเบียนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทั้ง 3 ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการปฏิบัติการสอน มีการนำแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน มีแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และแผนการจัดการเรียนรู้แบบพบกลุ่มทั้ง 3 ระดับ มีการนิเทศกำกับติดตาม และรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนำแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และรายงานผลการสำรวจข้อมูลนักศึกษา ที่ติดตั้งและใช้ช่องทางการเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชัน สกร.อำเภอวิเชียรบุรี ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 รวมไปถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นโครงงานเป็นฐาน จะเห็นได้จากสรุปผลการดำเนินงาน โครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมเสริมสร้างความสามารถพิเศษ การแสดงนิทรรศการผลงานนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 นอกจากนี้ยังมีการใช้สื่อ LINE Facebook ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยมีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในรูปแบบของ SAR เป็นประจำทุกปี การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากร เรื่องระบบติดตามช่วยเหลือผู้เรียน และจัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการปักหมุดผู้เรียน80%ติดตามผู้เข้าสอบ NNET 80%และติดตามผู้เข้าสอบปลายภาค70%ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ปี แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 แผนพัฒนาบุคลากร รวมทั้งแผนการใช้จ่ายงบประมาณและการเบิกจ่ายงบประมาณของสถานศึกษา มีการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีที่บรรลุตามแผนปฏิบัติการประจำปี อาทิเช่น สรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้สู่ประชาคมโลก เป็นต้น จากการบริหารสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกในปีพุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2570 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 และสรุปโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบรูปเล่ม อย่างน้อย 4 โครงการ อาทิเช่น สรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 2 โครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้ทั่วไปและขั้นความรู้เบื้องต้น RBTC เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีคำสั่งแต่งตั้งองค์กรนักศึกษา และรายงานการจัดกิจกรรมองค์กรนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีคำสั่งมอบหมายงาน การประชุมชี้แจงบุคลากร และรายงานการประชุมเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และผู้เรียนได้เข้าร่วมระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนไม่น้อยกว่า80%และมีการรายงานผลการดำเนินงานในการปักหมุดนักศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 ทำแบบสำรวจความต้องการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง จัดทำแผนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง และรายงานผลการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ในไตรมาสที่ 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2567 มีการรายงานการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น สรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 4 การจัดกระบวนการเรียนรู้ เตรียมความพร้อมในการทดสอบความรู้ ความคิด ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET 5 สาระการเรียนรู้ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการรายงานการใช้แอปพลิเคชันของสถานศึกษา รายงานการประเมินการรู้หนังสือ สรุปและรายงานการปักหมุดนักศึกษา รวมไปถึงรายงานการประชาสัมพันธ์ข่าว PR Only ผ่านเว็บไซต์ LINE และเพจอื่น ๆ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมวางแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย และทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับภาคีเครือข่าย MOU อาทิเช่น บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อขับเคลื่อนอำเภอ To be Number One และขยายเครือข่าย To be Number One บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิเชียรบุรี กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เป็นต้น มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น เข้าร่วมโครงการทีมเพชรบูรณ์ช่วยแชร์ พาน้องช็อปรับเปิดเทอม ร่วมโครงการฝึกอบรมยุทธวิธีการเผชิญเหตุในผู้ป่วยจิตเวชคลุ้มคลั่งจากยาเสพติด โดยการใช้ไม้งาม เข้าร่วมโครงการส่งเสริมขับเคลื่อนขยายผลหมู่บ้านรักษาศีล5เป็นต้น การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา รายงานการให้บริการแก่ชุมชน เช่น โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่จากแหล่งเรียนรู้ เป็นต้น มีการรายงานผลกิจกรรมจิตอาสา เช่น กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ วัดบึงกระจับ ตำบลบึงกระจับ และรายงานผลการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับผู้เรียน ชุมชน เช่น เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการประชุมชี้แจงครูและบุคลากร เพื่อร่วมจัดกระบวนการเรียนรู้ และมีรายงานผลการประชุม PLC ผู้บริหารสถานศึกษา มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อบริหารการศึกษา เช่น โปรแกรม IT โปรแกรม C-Smart โปรแกรม eBudget เป็นต้น ผู้บริหารสถานศึกษาได้เข้ารับการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารอย่างน้อย 10 ชั่วโมง เช่น เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยและค่าเปอร์เซ็นไทล์ GPA and PR เป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการอบรมวิทยากรวิชาชีพการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ประจำปีงบประมาณ 2567 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร การสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชัน TikTok การเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน Smart EDU Dune เป็นต้น การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา อาทิเช่น การดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากร การสร้างสื่อการเรียนรู้แบบ Motion Infographic กิจกรรมพัฒนาบุคลากร การสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชัน TikTok เป็นต้น ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา วิธีดำเนินการ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินการทำข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement หรือ PA โครงการคุณภาพผู้เรียน โครงการกิจกรรมลูกเสือและกิจกรรมอาสายุวกาชาด กิจกรรมที่ 2 โครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้ทั่วไป และขั้นความรู้เบื้องต้น RBTC ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ บุคลากรและนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีทั้งหมด เชิงคุณภาพ ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทางลูกเสือ และเพิ่มประสบการณ์ตรงให้กับผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมพัฒนาเยาวชน
อันที่สาม
โดยผ่านกระบวนการลูกเสือได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
ครบหรือยัง ตอบสามถูกแล้ว
จากการนำเสนอผลการปฏิบัติงานข้างต้น แสดงให้เห็นว่าการบริหารสถานศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นไปอย่างมีทิศทางตามแบบแผนของทางราชการ โดยความมีคุณภาพ ประสิทธิภาพของบุคลากร เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ โดยการนำของนายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ